มีการดวลจุดโทษชี้ขาดนะครับคุณ
ใช่แล้ว
เอาครับสีฟ้าสีฟ้าโดนไปผู้ตัดสินได้เป็นลูกได้เปรียบนะครับอ่ะพอไม่ได้เปรียบก็เลยเป่ากลับมาครับให้สีฟ้าได้ฟรีคิกนี่ครับโอ้สปิริตแรงกล้าจริงๆครับโอ้
พี่อ้าอย่าดมน่ารักเปล่า
ลงสนาม
เมื่อกี้เรามาทางนี้
พี่ทำเอง พี่เอาไปวาดเอง
สวัสดีครับ
ลงจากด้านหลัง
สวัสดีครับผม
ให้เป็นลูกได้เปรียบไปก่อนแต่พอไม่ได้เปรียบก็เป็นไปตามกติกา
อย่าลืมนะมันจะมีตอนเจ็บ
ให้เป็นฟรีคิกของ
ซ้ายครับ เดี๋ยวยิงเข้าให้ดู
ต้องเลี้ยงหมูกระทะ
กดท้ายนี่สองรอบแล้วนะ
เออ ไม่ได้เลยอ่ะ เอาไปหมดเลยก็ได้พี่ย่าเอาไปเถอะ
เอาไปเลย
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวค่ะพี่ย่าอ๋อ
อุ้ยโทษ
เอาไปเลย เดี๋ยวนะคะ ไม่เอาค่ะ ไม่ได้นะคะ
เพราะเดี๋ยวน้องเตะบอลไม่ทันนะครับ
Yeah, that that one.
พี่กู
เดินไปไกลมาก เจอคนอยู่เดี๋ยวเจอ
เออ
ทำไมครับเนี่ย
พี่เขามึนๆอะบอกให้เขารอแล้วเขาก็ไป
เดี๋ยวว่าเราจะเดินเดินเดินเข้าไป
เฮ้ยเลยล็อกสนาม
เดินข้างในไหมล่ะ
ไม่ได้ดิมันมีแฟนคลับ
พี่กู้เดินข้างในไหมเดินตรง
พี่แบร์ได้แต่พี่ย่า
พี่ย่าก็เดินด้วยกันเลยแต่ว่า
จริงเหรอ
โอ้น่าจะได้นะ
อยู่นี่
มาแล้ว
โอเค ไม่ใช่
โอเคไป
อ้าว
ใช่ลงไปแค่สิบนาทีเอง
ฉันยังไม่เห็นเธอลง
จริงเหรอ
ลงมาตักน้ำ
ใช่พอพี่นูลงมาจากน้ำแข็งเดี๋ยวแบร์ก็ออก พอขึ้นไป
ได้เดินบอลไหม
เนี่ย
เดินไปไหม
โดนโดนอยู่โดนโดนเรามีลูก
เดินไหมข้างในเนี่ยตรงข้างในไป
เดินเดินข้างใน
ลูกตอนเตะ
ได้
ในสนามได้
เดินตรงแท็กแท็กส้มอะครับ